Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa.
สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าแบบ Shine Bright Like a Diamond กันนะคะ เป็นแบบว่าแต่งหน้าดูแบบเปล่งประกายสุดๆไปเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยหน้าที่ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงลิปบาล์มนะคะ เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ แอร์ก็จะหวีคิ้วนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วนะคะ ตามรูปทรงของคิ้วแอร์เลยค่ะ วันนี้แอร์จะไม่ลงแป้งนะคะ แต่จะใช้เป็นวิธีการ bake แทนนะคะ ก็คือใช้แป้งฝุ่นจำนวนเยอะๆนะคะ มาลงตรงใต้ตานะคะ แล้วก็บนจมูกนะคะ หรือว่ามุมปากต่างๆนะคะ ตรงที่มันจะเป็นคราบระหว่างวันได้ง่ายนะคะ ตรงใต้ตาเนี่ยมันก็จะแบบดูเยอะๆก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ เสร็จแล้วเรามาลงอายแชโดว์กันค่ะ วันนี้แอร์ใช้อายแชโดว์ที่วิ้งที่สุดในปัตตภีเลยนะคะ อันนี้ของ Touch in Sol ค่ะ สีแรกที่จะใช้นะคะ เป็นสีเบอร์4นะคะ Adelio ค่ะ ตัวนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นคล้ายๆครีมหน่อยนะคะ เป็นเนื้อครีมวิ้งมากๆนะคะ สีทองแดง แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกากเพชรเลยค่ะ อันนี้เนี่ย beauty blogger พวกแบบฝรั่งอะไรเงี้ยฝั่งอเมริกากรี๊ดมากนะคะ แอร์ก็เลยไปหาซื้อมาบ้างค่ะ อันนี้แอร์ซื้อมาจากช็อปของเขาเองนะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ แต่ว่าแอร์เพิ่งไปเห็นเมื่อไม่นานมานี้ที่เมเจอร์รัชโยธินก็มีขายนะคะ ร้านชื่อ Stardust ก็มีขายนะคะ มันวิงมากขอบอกแล้วเราสามารถแบบว่าเพิ่มความวิงได้ตามต้องการเลยนะคะ ก็คือตัวฝั่งที่เป็นครีมเนี่ยก็เหมือนจะช่วยยึดตัวกากเพชรไว้อยู่แล้วนะ แล้วเราอยากได้กากเพชรเนี่ยหนาวิงขนาดไหนเนี่ยเราก็ซ้ำเข้าไปเรื่อยๆได้ค่ะ แอร์ก็จะลงที่หางตาด้านล่างนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็ทำเป็น ชั้นตาขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วเวลา กากเพชรหล่นลงมานะคะ ก็สามารถใช้แปรงปัดออกได้เพราะเรามีการเบคเอาไว้แล้วนะคะ สีถัดไปที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เป็นสีที่วิ้งที่สุดเลยนะคะ ในทั้งหมดที่แอร์มี จริงๆแล้วแอร์เห็นเขาขายอยู่แค่4สีเองนะคะ แต่แอร์ซื้อมา2 ก็อันนี้ดูวิ้งสุดแล้วนะคะ เบอร์3 สีทาเลียนะคะ ก็จะลงตรงหัวตานะคะ แล้วก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ประมาณนี้ตามรูปเลย วิงมากอะบอกเลยคือกากเพชรมันแบบว่าชิ้นใหญ่มากแล้วก็ประกายสุด ติดทนด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีการลงครีมไปก่อนนะ อันนี้คือแบบแอร์ใช้แล้วชอบมากเลยนะ รู้สึกมันวิงมากจริงๆแบบว่า พอมองใกล้ๆนี่ตามันแบบระยิบระยับสุด เสร็จแล้วเราใช้แปรงนะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็ทำให้สีเนี่ย เข้าหากันแบบเป็นไล่สีกันนะคะ blend เข้าหากัน แล้วก็ปัด ที่เลอะๆใต้ตาออกนะคะ การที่เราลงแป้งฝุ่นเยอะๆไว้ใต้ตาเนี่ย เวลากากเพชรสีเข้มตกลงมาเนี่ย มันก็จะไม่เลอะแก้มเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามือลูบๆนิดหน่อย ปาดกากเพชรส่วนเกินออกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเขียน อายไลเนอร์กัน นี่จะเขียนเป็นเส้นค่อนข้างบางนะคะ ส่วนหางเนี่ยตวัดขึ้นนิดนึง ถ้าเขียนเส้นหนาไปก็บังความวิ้งของเราหมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปัดมาสคาร่าค่ะ แอร์มีการต่อขนตาปลอมไว้นะคะ ด้านบน เพราะฉะนั้นจะไม่ปัดมาสคาร่าด้านบนนะคะ แต่จะติดขนตาเอา เพราะว่าที่ต่อเอาไว้เนี่ยมันหลุดแบบเหลือหลอมแหลมมากเลยนะคะ ก็จะต่อขนตาเป็นแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ขนตาปลอมอันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วสวยเลยข้างเดียวนะคะ อีกข้างไม่ต้องทำ เสกเอาได้นะคะ ก็ทำวิธีเดิมเลยนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของแอร์เสกมานะคะ โอเค จะไม่เป็นการเสียเวลานะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องดูแบบว่าแต่งตาเหมือนกันซ้ำสองครั้ง เสร็จแล้วนะคะ ปัดแก้ม shading นะคะ ใครยัง shading ปัดแก้มไม่เป็นก็ไปดูคลิปเก่าๆของแอร์ได้นะคะ อันนี้ก็ปัดแก้ม contour หน้านิดหน่อยกรอบหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอร์จะมี item ใหม่นะคะ เป็นของเล่นชิ้นใหม่ของแอร์นะคะ เป็นนางเอกของงานนี้เลยนะคะ แบบว่ากว่าจะได้มานะคะ นี่คือข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย เพราะว่าแอร์ต้องสั่งจากอเมริกานะคะ ไปส่งที่ออสเตรเลียนะคะ บ้านเพื่อนแอร์นะคะ แล้วเพื่อนแอร์เนี่ยก็ให้สามีผู้ที่เขียนกราฟฟิตี้มาเต็มกล่องนะคะ ส่งมาให้แอร์อีกต่อนึง เพราะว่าทางแบรนด์นี้เนี่ยเขาไม่มีส่งมาที่ประเทศไทยนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้านะคะของนางเอกของเรานะคะ Anastasia Beverly Hills Moonshine Glow Kit นั่นเองนะคะ เป็นไฮไลท์ที่แบบว่าสีแปลกสุดๆนะคะ แอร์เห็นครั้งแรกเนี่ยคือชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบเอ้ย ฉันต้องได้เป็นเจ้าของเจ้าจะเอาให้ได้นะคะ เรามาลองกันเลยดีกว่านะคะ แอร์จะใช้ทั้งหมด 2 สีนะคะวันนี้ เริ่มจากสีที่ดูเข้มที่สุดนะคะ สี Purple Horseshoe นะคะ เป็นสีอมม่วงๆนะคะ ก็จะปัดลงไปตรงโหนกแก้ม มันสวยมากอะแก ดูสิ มันแบบ โอ้ วิงมาก shine bright like a diamond สุดๆนะคะ ก็ ปัดตรงหน้าผากนะคะ จมูกนะคะ ตรงเหนือริมฝีปากนะคะ แล้วก็ตรงคางนะคะ ต่อไปนะคะ อาจจะใช้สีที่ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายที่สุดนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ชื่อสี Pink Heart นะคะ จะเป็นแบบออกชมพูมุกๆขาวๆหน่อยนะคะ ปัดลงไปนะคะ ที่โหนกแก้มนะคะ ใต้ shading นะคะ แล้วก็ตรงโครงคิ้วเหนือคิ้วนะคะ แบบนี้เลย แอบใช้สีเงินนะคะ สีสตาร์นะคะ ลงตรงหัวตานะคะ กับโครงคิ้วเพิ่มนิดนึงนะคะ เพื่อความปังนะคะ แล้วก็แอร์จะใช้สีสตาร์นะคะ แตะด้วยนิ้วนะคะ มาทาตรงโหนกแก้มนะคะ เพิ่มความแบบว่าให้มันเงาไปกว่าเดิมอีกนะคะ ลงที่คอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลอย ต่อไปลงลิปสติกแล้วนะคะ ลิปสติกที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นสีเทานะคะของ Lime Crime ชื่อสีนะคะซีเมนต์เหมือนปูนซีเมนต์นะก็น่าจะใช้ยากอยู่นะคะ เป็นสีเทาเลยนะคะ เทา matte matte นะคะ แต่ว่าแอร์อยากเพิ่มความวิ้งให้มันนะคะ แอร์ก็จะแตะใช้นิ้วนะคะ แตะสีสตาร์นะคะ มาแตะแตะให้ทั่วริมฝีปากบนและล่างนะคะ เอาเฉพาะกึ่งกลางพอค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้อาจจะแต่งตามยากหน่อย แต่ว่าหวังว่าคงจะสนุก enjoy นะคะ ในการดูนะคะ วันนี้แอร์ทำตัวหน้าหมั่นไส้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเหอของใหม่นะคะ ใช้ไว้ like a diamond อย่าเพิ่งเกลียดกันนะ นี่แอบปิดไฟดูด้วยนะคะ ก็มันเงามากนะคะ สวยปะล่ะสวยปะล่ะยังคงเหอไม่หยุดนะคะกับไฮไลท์อันนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้เนี่ยลำบากนิดนึงนะคะ เข้าไปได้ที่ www.anastasiabeverlyhills.com นะคะ หรือว่าจะฝากเพื่อนที่อเมริกาหิ้วมาให้ก็เป็นไปได้อยู่นะคะ อย่างแอนนี่รอเป็นเดือนเลยนะคะ กว่าจะมาถึงมือตั้งแต่วันที่สั่งนะคะ ก็โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบหวังว่าคงชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็วันนี้แอร์รั่วๆหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Shine bright like a diamond.
You've got a way of making me feel small.